สวัสดีค่ะ ลูกตาลจาก Tarot by Luktan ดูดวงแบบคู่คิดเป็นกัลยาณมิตรแห่งใจค่ะ วันนี้มากับคลิปสุ่มนะคะว่าพรที่ขอจะสำเร็จไหม ถ้าดูจากหน้าไพ่นะคะ Ace of Wands นะคะ Queen of Wands The Hierophant Ace of Cups และ The Star นะคะ ขอให้คุณนะคะตั้งความหวังเอาไว้ให้สูงนะคะ แล้วก็มุ่งมั่นตั้งใจแล้วก็พยายามทำให้เต็มที่ค่ะ ตัวของไพ่เนี่ยค่ะบ่งบอกถึงการขอพรเนี่ยสิ่งศักดิ์สิทธิ์อะค่ะ support นะคะแล้วก็ให้พรของคุณอะมีโอกาสในการสมหวังได้ แต่การสมหวังครั้งนี้นะคะ มันมาจากการลงมือทำของคุณ การตั้งใจการวางแผนนะคะ แล้วก็โอกาสดีๆ จะเข้ามาหาคุณด้วย The Star ขึ้นมาเนี่ยอยากให้คุณนะคะมองไปถึงเป้าหมายความฝันนะคะ แล้วก็ลงมือทำในทุกๆวันสิ่งศักดิ์สิทธิ์พร้อมจะเคียงข้างนะคะ แล้วก็เอาความรู้ความสามารถของตัวเองอะค่ะมาใช้ให้เป็นประโยชน์และทุกอย่างค่ะมีโอกาสในความสมหวังอยู่แล้วนะคะ ฉะนั้นนะคะสิ่งศักดิ์สิทธิ์นะคะพรที่ขอไว้มีโอกาสประสบความสำเร็จได้ค่ะ ใครเข้ามาใหม่นะคะ ก็อย่าลืมกดติดตามกัน อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe เป็นกำลังใจลูกตาลค่ะ ส่วนใครต้องการดูดวงส่วนตัวติดต่อ ไลน์ Official เขา ไลน์ แอด แอท Tarot by Luktan ได้เลย วันนี้ไปก่อนนะคะ สวัสดีค่ะ